ออนเซ็นเลยเนื้อ
เนี่ยเขาเอิ้นว่าเนื้อเนื้อสะดุ้ง
นี่มันเข้าอยู่นี่ นี่อือหือพี่น้อง แซ่บๆข้วนตุตุ อือหือ อือหือ ครับพี่น้องกินชาบูของของหยังเฮ้ย
อูดเป็นต่อ
อูดเป็นต่อพี่น้องสั่งมานี่ครับ สาวย่อเพิ่นถือเลขแปดห้า ห้าแปดนี่ครับพี่น้อง
มอนี่พี่น้องจำหน้าสยอเลยปะ
นี่หมอ
ปะ
นี่หมอสั่งมา ดีเลยพี่น้องหมอใหญ่ก็มีอยู่
แต่มันบอกกระทัดรัด
นี่
แบบ มอ มอนี้มันเป็นตะแพงกว่า
นี่พี่น้อง
ป้าเรียกยายแมวดิ อะไร
ชาบู แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง กินเนื้อพี่น้อง อือหือ ลองเอาซุปทดลองน้ำจิ้มสูตรนี้ดูดิ ใส่อัน พริกอันนี้กับกระเทียมที่เขาให้มาพี่น้อง นี่ผสมโอ้โห ออนเส้นเลยเนื้อ
เนี่ยเขาเอิ้นว่าเนื้อเนื้อสะดุ้ง
อือหือ ทดลองหมูมั้ง
อ่อนดี
เขาคือหั่นได้บางดีแต่ว่าเฮ้ย
โอ้มีดระดับเซฟเนาะ
นี่มันเข้าอยู่นี่ นี่อือหือพี่น้อง แซ่บๆข้วนตุตุ อือหือ อืม ซูชิ
ยั่วยั่ว
อืม มาพี่น้องมากินน้ำกันครับ
โอ้พี่น้องคะ
สด
กำลังบุบบุบเลย
อืมเห็ด
อืมเห็นปะ
อืม เห็ด
น่ากินแซ่บ
อ้าวอ้ำ นี่เบิ้งสาวนครพนมแซ่บป่ะ อือหือเบิ้งหม้อพี่น้องเดือดบุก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  คุณน่ะ อือหือ
อุ้ยเลย
เนี่ยพี่น้อง
อื
ยังเหลือเด้อพี่น้องเด้อนี่
ม หวน
ชา นี่ เนื้อ ติดมันแน่นี่ อืม
สะดุ้งสะดุ้ง
โอ้โห สุดยอดเลย น้ำจิ้ม สุดยอด พี่น้อง อืม แซ่บ
หม้อน้อยแต่คุณภาพ
ลวกพี่น้อง <coughs> ชาบู นี่ครับ
เนื้อเนื้อพี่น้องยัง แบบแดงๆสดๆอยู่
กินหมดวันนี้ครับ
คนคนจีนเขากินร้อนๆเขาว่ากินดู สวบ
อืม